เมื่อเวลาเที่ยงครึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่ แอร์พอร์ต นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการบริการวิชาการสู่ชุมชน เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนา ภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้กล่าวรายงานภายใต้ชื่องานรับมือรู้ทันป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อตระหนักถึงมลภาวะทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน เป็นประจำทุกปีทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญและหาแนวทางเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีด้วยวิสัยทัศน์โรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อยกระดับสภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมมากมายมีการตรวจสุขภาพให้แก่พี่น้องประชาชนฟรี โดยมีประชาชนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน